คนเดียว
ไหนคันเดียว
เนี่ย
ไม่ต้องเอาไปหรอก
อย่าอย่าอย่ารถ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 
เออมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังไม่ไป
ไงทางนู้นมีรถอีก
ไหน
โอ้โห
มันคงไม่ต้องการ
วัน
น่าจะหมดอุ้ย แล้วเจอกัน
You next time.
บ๊ายบาย อะไรวะ
ตัดไม้ดิพี่
See you next time. สกูมีขนม
ในสกูมีขนม
มีขนมในสกู
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน เออ รอด้วย
เปล่าไอไอ
มันไม่มีอะไร
ไอกรวกก็เก็บไปหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่ ไปตรงไหนดีตรงนี้ป่ะ
เมืองใหญ่ไงเนี่ย
เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนไง
ก็ว่ายน้ำข้ามไปเนี่ย โอ้ทางลัดทางตรง
ไปเกาะเหรอ ได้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 
เดี๋ยวหาของกินกัน
โอเคไปทางนี้
เราควรไปทางไหนนะ
เดี๋ยวจะต้องเดินไปทางนู้น
เออ
ขับรถเล่นกัน ขับรถชนผีกัน พี่ระวังรถชน
ทำไมรถมันคว่ำกันนะ
ช่วยด้วย รถความ
แล้ว
แล้วไม่แล้วไม่มุมมองไปอย่างงี้วะ
หนีเร็ว เดี๋ยวลุก
อุ้ยวิ่งเร็วมาก
หนีแล้ว แดนวิ่ง
ไปเร็ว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 ทางนู้นทางนู้น เอาไปทางนี้
เขา หอมเหนื่อย
มันต้องกดอะไรจำไม่ได้
อะไรวะเฮ้ย
กระสุนหมด
โหไล่มากันใหญ่เลย
แล้วหนี มันตามมา
โอ้โหแฟนคลับ แฟนคลับ
ไปไงต่อ คุกเหรอ มันจะเป็นคุก
สนามบินหรือเปล่า
เฮ้ยในในคุกต้องมีปืน
คุกกลางทะเล คุกกลางทะเล
ไป
กดตัวซีเปล่า
กด จะบ้าเหรอ ตัว ซี ไม่ใช่
ตัวสี่ หมอบหมอบไปด้วยหมอบ
อ่านอนให้ท่า เอ้าไปถึงไหนแล้วนี่ เร็วจัง
กดตัวคิวอ่ะ
โอ้ย
เต่าเต่า เต่าทะเล
กดทุกปุ่มเลย กด G ดู อ๋ออ้าว ได้ไงวะเฮ้ย ตัวไหนลืม
ไหนเต่าพี่
โอ้ใครนอนน่ะโอ
เต่าทะเล
้ สาวน้อย
มีสาม โซล่า
โอ้ ตีแล้วไม่พังแสดงว่า
แล้ว
ต้องทำตอนนี้
ฮัลโหล
โอ้โห ตอนนี้เกิดศึก โอ้ย
เดี๋ยว นิ่ง
อ้าว ยังอยู่นู่นอยู่เหรอ
นี่ใครอ่ะแดน เอาไม่ใช่ใช่ไหม เอามันลงน้ำแล้วก็ไม่บอก ปล่อยให้คุยกับซอมบี้
<laughs> ซอมบี้ว่ายน้ำไม่ได้ พี่ไปนะ เฮ้ยหยุด
ได้
มีจำกัด
ไอ้ที่จมน้ำเนี่ย
มันมีมันต้องใช้ออกซิเจน ถึงจะอยู่รอดได้ อุ้ยโอ้
ทิ้งก่อน
ได้ของดีนี่หว่า ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้แล้วอ่า
ใส่เอสี่เหมือนกัน เอสี่ใช้ได้
ขึ้น
แดน
Q Q E ป่ะ Q E อ่ะ ใกล้ถึงแล้ว เย้ อุ้ยจมน้ำ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตีทางให้
ทาง
พยายาม พยายามอย่าใช้ปืน
นี่ไม่ใช่ เอาแล้ว
แป๊บนะ
ขึ้นไปดูห้อง
เออเดี๋ยวอุ้ยโอ้โหลั่นหูเลย มาแล้วพี่น้อง เสียงมาแล้ว
เฮ้ยข้างบนนะอย่ามัวเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนอุ้ยมีลวด ในบ้านมีลวด
จะสร้างไว้ทำไมจะสร้างไว้แล้วไม่อยู่
อุ้ยมีเสื้อว้าว อุ้ยช็อตกัน อะไรเออ อะไร
ซอมบี้ซอม
อะไร เออ กางเกงใน ช็อตกัน ทางนั้นมีเรือต้องรีบไปเฮ้ยเดี๋ยวหาทางเข้านี้ก่อนไหม
ก็เมืองที่เราจะไปเปล่าวะตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหาเข้าทางนี้ก่อน เออ
ตีไม่โดน
ไปจ้าจ้า เอาค้อนไหมเอาค้อนไหม
ตายตายแล้ว มีอยู่พอหนึ่ง
ค้อนเหรอเฮ้ยนี่ ทางเข้า
โอ้
up skill ก่อน เพิ่งลากมันมา หืม
ตายแล้วแดนมียา
ฮะพี่มียาอยู่ใช่เหรอ
เออลืม
อุ้ยอุ้ยพี่ เสียงมาแต่ไกลเดี๋ยวก่อนพี่ดูด้วย กดตรงไหนวะ นี่ปะนี่ปะ เออ อู้
ตีไม่โดน
เหมือนเกมปสี่เลย
อือ
พี่เก็บเสื้อดิ
เกงร่วงเต็มเลย
อือ เก็บหาเก็บของห้องนี้ไม่มีอะไร
แดนเรามาดวลกันเลยดีกว่าแดน
อย่าเลย
มามามาดวลกัน
อ๋อนึกว่าดวนึกว่าดวนแบบไหน
บันไดได้เลย
ปักลุก
ห้องอาจจะมีอะไรเว้ย
ข้างบนกัน หรือว่าโดนเก็บไปหมดแล้ววะ โอ้โห เหลืออะไรไว้ให้เนี่ย
วี พี อะไร
เลือดก็ลดไปเยอะอยู่
มีอะไร
เฮ้ยพี่มีเสื้อมีเสื้อนักโทษด้วย
ไม่เอาไม่ใส่สีส้ม
เสื้อนักโทษเบอร์ผีไม่ตี อุ้ยเจอมีด คาตานะอ๋อ แต่คาตานะ
ลองเข้าข้างหลัง ไปแดงเอ้าทางนี้ก็เข้าได้
อ้าว เหรอ เวรกรรม ไม่ใช่คาตานะ
ท่าเรือท่าเรือยังไงวะ
เอานี่ออก
นู่นไงท่าเรือ
อ๋อ
นี่คือตำรวจใช่ไหม
รอด้วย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  น่าจะใช่ น่าจะเป็นพวกตำรวจนั่นแหละ
โอ๊ย
ผีไหนวะจะไฟเหรอ พี่ไหน
ท่าเรือไงเจอที่ท่าเรือ
ไหนวะท่าเรือตรงไหน
มีเครื่องปั่นไฟ
ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย หมดแรง
เอาใครอะ
โอ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรงอ้าวลงไปแล้ว
ไม่ชอบ
อุ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้านพี่
มันเอามือไหนว่ายน้ำสำรวจสำรวจมือก่อน
มาใช้ตีนในการไหว้
เดี๋ยวความไร้มารยาท
<laughs> ไรมารยาท เป็นเรื่องธรรมดา เออ
อยู่น้ำมันเนี่ย
รู้สึกดี ฮะ
มีโคล่าอยู่
โคล่า
โคล่า
โคล่าหรือโดล่า
มีโคล่า
โคล่า
เฮ้ยพี่มีกระสุน shotgun อยู่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาใกล้ๆ shotgun มา
เอาไว้ละเดี๋ยวให้โอ้โหเสียงกินนี่แบบ จุบ
เหมือนอร่อย
ฮะ เหมือนมันสะสมนะสะสมแก๊สไว้เยอะ
เอามาเอา เนี่ย
อย่างกับฮอทดอก ไปทางไหนก่อน ไปทางไหนก่อนอ๋อนี่นี่ท่าเรือ
เข้าท่าเรือ
เย้ ปิดประตูปิดประตูได้ด้วย นี่อาจจะเป็นที่หลบภัย
ถ้าถ้าถ้าไม่เจออะไรนี่เดี๋ยวเราเจอกันตรงที่กั้น
อ่า
ไปแยกกันสำรวจ
ขึ้นเรือ
นี่ไงบ้าง ตรงนี้เล่นเลย
ที่เดียว
กินเลยวะ
ขึ้นไม่ได้ ปิดประตูได้ด้วยเนี่ย
เออใจเย็น
เราหลบภัยได้ นี่ไงทางขึ้น จบ เอ้ย
เฮ้ยมาทิเตอร์
มีอะไรไหม มีหรือเปล่าฮะ ไม่คิดจะมีอะไรให้กูเลยเหรอ มึงคิดอะไรมีอะไรให้กูเลยเหรอ กูหาทีไรไม่ไม่เคยมีสักทีดูโอ้
แดน โหแดนนี่ยา นะครับ มาติโต้อะไรไม่รู้มาติโต้
โอ้เก็บ
มะเขือเทศ
เก็บ
อ๋อมะเขือเทศเออกินได้กินได้
กินมะเขือเทศ
โทมัสเชอร์โทมัสเชอร์
โทแมสเปล่า
โทมัสเชอร์
พี่กำลังหิวน้ำ
ขโมยรถแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เอ้ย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  เฮ้ยขับรถผ่านหน้าไปเลย เดี๋ยวกันหาของกัน อู้ร้านเสื้อผ้าว้าวหาเสื้อใหม่ใส่ ไม่มีอะไรเลย
ไอแดนตรงนู้นไปยังวะ
ขายเพื่อ
ร้านขาว
หืม
ร้านขาวๆไป
หน้าขาวๆร้านขาวๆ
ร้านร้านขาว โคตรโคตรออก
โอ้ยฟิตมีอะไรไหมฮะ มีอะไรเนี่ย โอ้โห โดนโดไปหมดแล้ว เรามาไม่ทัน ใจเย็นใจเย็น นั่นไงฮึ
เป้าหมายต่อไป
ฮึดอ่ะ สวรรค์ฉันจะตาย
อีกชื่อเมืองหนึ่ง ไปไหม
ตายแล้ว
ไม่แดง
เฮ้ยเดี๋ยว เออ
ไปไหม
ฮะ
สตาร์ฟอลอะไร
โอ้
เดี๋ยวก็ไปสนามบิน
ตัวสั่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปแอร์พอร์ต
ยี่สิบ
เพิ่มมันไหมสี่สิบอะ
เดี๋ยวค่อยไปแอร์พอร์ต
จะตายแล้ว อุ้ยตกใจ อุ้ย ยาหมดแล้วเหรอ
มะเขือเทศ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมะเขือเทศ
แดน
เฮ้ยเพิ่มมาห้าหลอด
โคตรยังไงเจ้าส่งภาพ
เพิ่มมาห้าหลอด
ไปขายของให้
เพิ่มมา
เอาสนิเกอร์
โอ้ ไม่เป็นไร
ดอกสนิเกอร์แล้ว
ไม่อยากได้อะไรดังนั้นนอกจาก โอ้โห กูตายแน่เลย เฮ้ย เฮ้ย ยา โอ้ย จะตายแล้ว
ไม่ออกมาข้างนอกเลย เดี๋ยวได้นะ
จะตายแล้ว
มาเกิดที่
ใครก็ได้ ช่วยกูด้วย
อันนี้เราต้อง
มีเน็ตเครื่องซักผ้ามียาไหม
เราต้องช่วยแดนก่อน
เชื่อตัวเองก่อน โอ้ยตายแล้ว ตัวสั่นแล้วเนี่ย เหมือนหนาวเลย อ้าวอ้าวเชฟชี้หน้า กูว่าสตาร์ทกู โอ้โอ้ตายเข้าไปแล้ว
ไปเลยไม่ใช้ไป
โอ้โห วิ่งมาแต่ไกลไปแล้ว
ไปเร็วเอารถออกมาใช้ แม่งจะพัง
ถ้าระเบิดก็ตาย ถ้าชนอะไร
รถเองก็มีแดน
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย
ก็บอกนะว่าอายุ
ไอ้ไอ้ยา
ว่าอายุไปแดนเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ผมไปให้ผมได้ดีอ่ะอ่าเรียบร้อยไป
ใช่เหรอทางนี้เหรอ
ทางทางไหนวะ ทางนั้นนั่นแหละ ทางที่ผมไปนั่นแหละ ถูกแล้ว พร้อมยังครับ เดี๋ยวก่อนที่น้ำมันจะหมด
ไอ้ ไอ้ มาเร็ว
น้ำมันจะหมด ตัวก็สั่น มืดก็จะมืด ทางไหน ตรงไป ตรงไป น้ำมันหมดก็เดิน นะ มีท่อด้วย
เฮ้ยรถ
ต้องรีบไป อุ้ยโอ้โห ไหนวะ ไหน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 
อะไรอ่ะ
รอด้วย
แดนระวังโดนยิง
โอ้ น้ำมันหมด
เหลือหกเปอร์เซ็นต์
โลเปอร์เซ็นต์ รถรถคันนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่ครับ ผมอยาก โอ้โห แม่งเอ้ย ช่วยด้วย เดี๋ยววันบอส ช่วยด้วย อยากได้ Unturned แต่ก่อนอะแม่ง ไอ้นี่ได้ แบบ อุ้ย
แดน ขับรถไปแล้วกดไปกับข้าวมาแล้วทำกับข้าว
กับข้าว
ไป
ไป ช่วยด้วย
ข้าวมาแล้วมา กับข้าวชนแม่งเลย
อุ้ย ใคร
เราเรา
<laughs> ขับไปไหน
ไม่ก็โดนขโมยชนแม่งเลย
<laughs> ขับรถกูไปแล้ว
โดนขโมยรู้ไหม
เฮ้ยพี่ช่วยด้วย เฮ้ยเอาเจ้าขี้ในฟัน
เฮ้ยมันขโมยรถ
ไม่เป็นไร เราต้องดูแลตัวเอง เราต้องดูแลตัวเอง
เอาประกันชีวิต
ประกันชีวิต
เอาก่อน
ขอขอให้ได้นะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ไม่ได้เลยเลย เฮ้ย ขอยาสักขวดนึงได้โอ้ ได้แล้ว
มึงเจอสองกระบอกได้ไง
เฮ้ยโล่งใจ โอ้สองขวดอ๋อชีวิตเบิกบาน ชีวิตเบิกบาน
hospital มีไหมเหรอ
เจอผีเบิกบานเลย
หน้าแดน
ฮะ
ในโรงพยาบาลมีไหมเหรอยา
ใช่ เก็บอยู่เลยเนี่ย เก็บใหญ่รอย จะตายแล้ว
เกะกินยาก่อน
เดี๋ยวก่อน
คิดว่า เฮ้ย
โอ้
เมื่อกี้เห็น post office อยู่อะ
ฮะ
เมื่อกี้เห็น post office อยู่
โพสออฟฟิศออฟฟิศ
ไม่ใช่ดิ police อะไรสักอย่างช่างแม่ง
กินยา
police officer
เฮ้ยกระสุนเต็มอันนี้กระสุนเต็ม
กินยา
เอากินยาก่อนฮะ โอ้สว่างสดใส อ๋อ
ไอ้นี่สถานีตำรวจ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไอ้นั่นมันเอารถเราไปแล้วอ่ะ
ฆ่ามัน เอ้ย ตรงนี้เหมือนใครมานะ
กระสุนช็อตกันอ่ะ
ตรงนี้ อะ ตรงนี้เหมือนเคยมาอยู่ เออ
ไม่ยา
แดน
ฮะ
กูเจอสวรรค์ของมึงละ
เออ พี่พี่เก็บไว้ก่อน <laughs> ในเกมนี้
ตัวใครตัวมัน
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มีข้างหน้านู่นน่ะ คนลิฟ
แฮมเมอร์อีกแล้ว กูไม่อยากไปทอร์
มันมีปืนไงปืนมันอาจจะมีช็อตกันด้วย
มีแต่อัดโดนโดแล้วก็ได้
เฮ้ย
นี่ โห
เป็นเพราะผีเยอะ
อะไรอ่ะ โอ้โห
ขวานตัดไม้
ขวานเต็มเลย
ไปตัดไม้เลยพี่
ไม่ตัด ไม่ตัด เราจะไม่ตัดไม้ ทำลายป่า ขวานเต็มไปหมด
นี่ไงไอ้ไฟอ่ะ
อะไร
ไอ้เด็กมันล็อกไว้
เฮ้ย
ตายเลยนะ
ทำไมทำอย่างนี้วะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย จะต่อยกูเหรอ
ไม่
Hello
my one
Hello Are you okay? It's my
want the kit
my one wonder mat kit.
I want that kit
I want mat kit.
<laughs> อยากได้
ภาษาอังกฤษเหรอเฮ้ยภาษาอังกฤษ
หรือภาษา
กิ๊กเหรอ
อย่ายิง อย่ายิง
ยิงอย่างอ๋อ
กิ๊กจะกิ๊กเหรอ
อ๋อ
<laughs> ไปเถอะ นี่ไง
อะไรอะ
เนี่ย ปั๊มน้ำมันอะดี
อีโคฟิล
แต่ถ้าเราได้ถังน้ำมันมา เราก็มาเติมตรงนี้ได้ เพราะว่า
กาวเฮีย
แม่งเก็บไปหมดแล้วแน่ๆเลย โอ้ อะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะ ยอมไปช้าๆ นั่นไง
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โห ใครยิงแล้ววะ
มานี่เร็วแดนอยู่ที่ไหน
อยู่ใน อยู่ในห้อง
ไอ้แดนเอาปืนออกมา
ใครยิงอะไร
ปืนออกมานั่นแหละเอา
ทำไม ใครทำอะไร
เอามึงเหรอ
อ๋อ มันยิงผีนี่ปะ
เอาแล้วไอ้นั่นใครอ๋อ
ผมทำนี้เนี่ย
ไม่ได้ลองของ
เฮ้ยมันยิงผี
Hello
I want
I want water.
I want matter โอ้
สนิเกอร์
โห นี่มันชมรมอะไรนี่ อุ้ยเออ อุ้ยโอ้ โอ้ย ตาแดง อย่าอย่าฆ่ากู อย่าฆ่า โอ้ยฮาจริง อ่าอ่าเออ
แต่ได้ของ
ตอนมืดตอนมืดตาแดงแน่ๆเลย
อ๋อ
อ้ยากูไม่น่าเลย
นี่อะไร
เห็นแม่ง
เจอถังน้ำมัน
เจอชีส เจอชีส ทำไมตาแดง น่ากลัวมาก เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
ทางนี่แดงเราเจอถังน้ำมันแล้วไป
รับไม่ได้
หารถมา เจอถังน้ำมันแล้ว
เดี๋ยว ขอหาอะไรกินก่อน หิวมาก
I want water
ไอ้วะ
ขอสนิเกอร์ที่พี่เขาดิ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาสนิเกอร์อ่ะ เดี๋ยวไปเอา ไอ้อะไรอ่ะ
แล้วผีมามันมันมาตลอดเลยนะ
ผีมันเกิดได้ตลอดอ่ะ อุ้ย
จะเศร้าเลย
ใช่ต้องเศร้า ต้องทนได้
ประกันชีวิต
มันก็ อุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า หนึ่งนัดตายห่าโอ้ตาแดง โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยไปไหนกันหมดละเนี่ย
พี่ช่วย
Energy หมดแล้ว
ปั๊มยาดิพี่
คืนนี้ที่แบบ
ตาแดง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่นี่เราแล้ว ข้างนอกมีคนคนคนตายใช่ปะ
อ๋อเป็นคืนที่ hardcore มาก
ว้าวว้าว วินโดว์อ้าวชิบหาย
ค้างอยู่ คอยอุ้ยผีตาแดงอ่ะ
ฝนตกอีกแล้ว เกมเล่นอะไรวะเนี่ย
<laughs> จีเอ็มเล่นอะไร ย่าไม่เคยเจอผีหัวขนาดนี้เลยในชีวิต
นี่ไงที่ซ่อนรถ
อืม
นี่ไงรถ
อะไรอ่ะในนี้มีอะไรเปล่าไม่มีนะ
อันนั้นน่ะเอาไว้ปาแสง
แดนแดน
ฮะ
แสง
สว่าง
อ๋อมีอยู่มีอยู่
มันมีผีว่ะ นี่นี่นี่
พี่เข้ามาเข้ามา เอ้ยมันเกิดเลยเหรอ พี่ลบพี่ลบพี่ลบลบไป
ตายแล้ว
น่ากลัวมากเป็นคืนที่น่ากลัวมากเลยค่ะ
ผีบ้าน
ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ พี่พี่ ชายา ว้าวว้าว เออ ไอ้
พี่เขาจะตายแล้ว
พี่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  โอ้ยโอ้โห
หนีกันเถอะ
มืดเลย เฮ้ยแดนมี
พี่พี่พี่ นี่นี่ก่อน
แดนมีแฟลชไลท์ยัง ออกออก เอ้ยู
ไนท์วิชั่น
ชอบอีกมี
Hey you
ยู ไอ want water
Talk with me I'm one water and med kit.
นั่นแน่นายวิชั่น
ไนท์วิชั่นอะไรล่ะ
อ้าว
เฮ้ย
มันฆ่ากูไอ้แดนรักแกได้ดี มัน ช่างมันแดน
เข้ามา
วี
ไอ้ ไอ้นี่แบ็ควัน
มาขอน้ำมันเร็ว
ฮะ
มันจะฆ่าตายไหมเนี่ย
มาขอน้ำมัน
ถ้ามึงคิดว่ามึงฆ่ากูตายมึงฆ่ากูเลย
ขอน้ำมันเร็ว
กูเนี่ยตายยาก ใครๆก็รู้
ไม่แฟลชไลท์
จะให้ผีมาฆ่ามึง ไอ้บ้า
เนี่ยเราอาจจะ
เราอาจจะตายก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ยมีบันไดอยู่แจม โอ้ย ฆ่ากูให้ตาย
กินยาก่อนนี้พี่แดน
ไม่กิน โอ้เชด อยู่ข้างบนหลังคา
นี่นั่นในไฟ มีไฟด้วย
พี่พี่ดูแมปนี้พี่อยู่สไหน เออ เออมองเลย
ยาก็มีไม่กิน
สองแปดครับ
ขอเก็บมาให้
ฮะ ตอนนี้สว่างมากตอนนี้รู้สึกดีมาก เฮ้ยตอนนี้ผมปลอดภัยแล้วพี่
ที่ดีตอน
โอ้ยพี่ดูจอผมดิ แดงเถือก แดงเถือก
กดแมปเร็ว
ฮะ
กดแมปเร็ว
กดแมป อยู่แพน
ตรงไหน
พี่อยู่ตรงไหนพี่พี่กดเลย
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองอะ
อยู่อยู่ในนี้ นี่ไง
นี่
โอ้ไกลมาก เออพี่ยังดีผมเนี่ยอันตราย
มีรถเก่าไม่ใช่เหรอ
ผมต้องอยู่ต่อไป อับ อับพองเลย คืนนี้มันช่างเลวร้ายเหลือเกิน ช่วยได้เยอะเลย จะคาตานะดีกว่า เห็นไวนะมึงอ่ะ อุ้ยเฮ้ย มันตีถึงด้วยเหรอ เลื่อนรถเลย เฮ้ยโดนซอมบี้ ถ้ากูลงไปกูตายแน่นอนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอเลย โอ้ย What? หรือเซิร์ฟเวอร์กันหรือเปล่า ทำไมของผมไม่ขึ้น อ๋อ
แอนอยู่ไหนนะ
อยู่ที่เดิม ลงไปไม่ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ถึงด้วยเหรอ
มันตีอยู่ด้านล่างเหรอ
มันตีผมจากด้านล่าง